คลิปนี้ผมจะมาแก้สนุกในน้ำหนักที่ต่างกันให้ดูนะครับ ลูกแรกแทงเบาครับ ส่งคิวแบบ smooth ครับ เห็นไหมครับ โดนเข้ากลางลูกเลย ถ้าแทงตรงจุดนะครับ อันนี้ผมแบ่งครึ่งครับ ผมแบ่งใช้ไม้ฉากที่อยู่ด้านหลังนะครับ วัดจากจุดน้ำเงินออกมาให้เท่ากันครับ มันก็จะได้ องศาเข้าออกที่เท่ากันครับ ลูกที่สองกระแทกคิวนิดนึงครับ เห็นไหมครับ ลูกมันจะขยับเข้ามา จะไม่โดนลูกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นอีกครับ เป็นไงไปดูกันครับ เห็นไหมครับ มันขยับเข้ามาอีกครับ เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำหนักแรงขึ้นไปอีกครับ ยิ่งแทงแรงยิ่งทำให้องศาเพี้ยนครับ เพราะว่าชิ่งมันยุบตัว เพราะฉะนั้นแทงแก้ชิ่งควรออกคิวให้ smooth ครับ อย่ากระแทกคิวครับ เดี๋ยวไปดูลูกสุดท้ายผมจะออก smooth แล้วก็ไม่ได้ส่งคิวแรงนะครับ แทงเหมือนลูกแรกเลย เห็นไหมครับ แก้ชิ่งแทงเบาแทงหนักมีผลมากครับ